สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของนางเอกหมอลำสำหรับยูกิเพ็ญผกานะคะนางเอกหมอลำแห่งคณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเอง ก็ต้องขอบอกก่อนเลยนะคะว่าเราเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นแฟนคลับของยูกิอีกคนหนึ่งนะคะที่เรียกได้ว่าชื่นชอบเธอมากๆ นอกจากความสามารถบนเวทีของเธอแล้วเนี่ยนะคะก็ยังชอบเบื้องหลังของเธอด้วย ก็เรียกได้ว่าเป็นนางเอกหมอลำอีกคนหนึ่งเลยที่มีนิสัยน่ารักมากๆ ก็คือถ้าได้ติดตามนะคะจากคลิปไลฟ์สดหรือว่าเป็นคลิปวิดีโอต่างๆที่พี่ๆในวงเนี่ยนะคะได้มีการเอาลงทาง YouTube หรือว่า Facebook ต่างๆเนี่ยก็จะเห็นถึงความน่ารักของเธอนั่นเองนะคะก็เลยเป็นเหตุให้เราเนี่ยนะคะมาชื่นชอบเธอนะคะแล้วก็ติดตามผลงานของยูกิเพ็ญผกาเนี่ยมาเรื่อยๆเลยนะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยนะคะเรื่องราวที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงกันเนี่ยก็จะพาทุกคนเนี่ยนะคะไปย้อนวันวานนะคะชมรูปวัยเด็กของยูกิจนมาถึงปัจจุบันเลยก็อย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่ายูกิเพ็ญผกาเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่มีความฝันในการเป็นนางเอกหมอลำนะคะตั้งแต่เด็กๆเลยเธอเนี่ยก็เรียกได้ว่าเดินสายประกวดมาตั้งแต่เด็กนะคะเราเนี่ยก็มักจะเห็นรูปภาพต่างๆเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook ส่วนตัวของคุณพ่อคุณแม่หรือว่าจะเป็น Facebook ส่วนตัวของเธอนั่นเองนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบในเรื่องของการร้องหมอลำจริงๆหลายๆคนเนี่ยนะคะก็ถึงกับบอกเลยว่ายูกิเพ็ญผกาเนี่ยก็คือเกิดมาเพื่อสิ่งนี้จริงๆนะคะเพราะว่าเธอเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่เต็มไปด้วยพรสวรรค์ในด้านนี้ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงร้องหมอลำหรือว่าการแสดงต่างๆเนี่ยก็เห็นถึงแบบว่าจิตวิญญาณของการที่เธอเนี่ยชื่นชอบในสิ่งนี้จริงๆนะคะยูกิเพ็ญผกาเนี่ยนะคะก็เห็นว่าเธอเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่หัดร้องหัดรำมาตั้งแต่เด็กๆนะคะซึ่งครูคนแรกเลยที่สอนเธอเนี่ยก็คือคุณพ่อของเธอนั่นเองนะคะหรือว่าแฟนๆเนี่ยก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะคะกับคุณพ่อตุ้มนะคะที่ได้มีการฝึกสอนเธอเนี่ยนะคะในการร้องเพลงโดยอันดับแรกเนี่ยก็ได้มีการเปิดเผยว่าก็มีการร้องเพลงธรรมดาก่อนนะคะร้องเพลงลูกทุ่งเพลงสตริงต่างๆแต่เหมือนว่าหลังๆเนี่ยนะคะก็จะมีการเปลี่ยนมาร้องเพลงหมอลำแล้วเธอเนี่ยก็ชื่นชอบมากๆเลยนะคะก็เป็นเหตุให้เธอเนี่ยนะคะอยากจะมาเป็นนางเอกหมอลำนั่นเองซึ่งตอนเด็กๆเนี่ยนะคะเธอก็ได้มีการเดินสายประกวดร้องเพลงในภาคอีสานเนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่าเธอเนี่ยเดินสายประกวดมาหลายๆจังหวัดเลยนะคะก็มีทั้งแพ้บ้างชนะบ้างนะคะแต่ก็ถือได้ว่าเป็นการเก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆนั่นเองแล้วก็รายการที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยนะคะรู้จักเธอก็น่าจะเป็นรายการไมค์ทองคำนะคะในตอนนั้นที่เธอเนี่ยก็ได้ไปเข้าร่วมแข่งขันนะคะก็ยังเด็กมากๆตอนนั้นเนี่ยน่าจะอายุเพียงเก้าขวบเท่านั้นนะคะเธอเนี่ยก็ได้ไปประกวดพร้อมกับคุณพ่อคุณแม่ของเธอนะคะเรียกได้ว่าตอนนั้นเนี่ยแฟนๆก็ต่างเอ็นดูในความน่ารักสดใสของเธอนะคะตอนนั้นเนี่ยก็ยังมีความอายๆหน่อยนะคะเพราะว่าก็ยังเด็กมากแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะคะเธอก็ได้กลับมาอีกครั้งนะคะในซีซั่นที่สี่นั่นเองในครั้งนี้เนี่ยนะคะก็เห็นถึงพัฒนาการของเธอรวมทั้งการกล้าพูดกล้าจามากขึ้นนะคะแล้วก็ยังเป็นคนหนึ่งที่แบบว่ายิ้มแย้มแจ่มใสมากๆเลยในตอนนี้นะคะก็จะแบบว่าแตกต่างจากตอนที่เธอเนี่ยยังอยู่เก้าขวบนะคะก็เห็นถึงพัฒนาการของเธอจริงๆรวมทั้ง การร้องเพลงนะคะ รวมทั้งการแสดงบนเวทีด้วย ก็เรียกได้ว่าพัฒนาขึ้นจริงๆนะคะ จนทำให้เธอเนี่ยเข้ารอบแล้วก็ได้แสดงโชว์ต่างๆนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งรายการนะคะสำหรับรายการ Super Ten นั่นเองนะคะ ในครั้งนี้เนี่ยเธอก็ได้มาเข้าร่วมประกวดนะคะ ก็ได้มีการแบบว่าร้องเพลงกับศิลปินชื่อดังที่เธอเนี่ยชื่นชอบนะคะ อย่างแม่บัวผันทางโสนะคะ หรือว่าจะเป็นการร่วมแสดงกับอีทโปงลางสะออนนะคะ ในตอนนั้นเนี่ยแฟนๆก็ต่างชื่นชมในความน่ารักสดใสของเธอนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะคะ เธอก็ยังไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเอง เพราะว่าเธอเนี่ยนะคะก็ได้มีการแบบว่าไปขึ้นรถแห่ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะคะก็มีชื่อว่ารถแห่ซาวา ก็ถือได้ว่าเป็นรถแห่ที่โด่งดังอีกรถแห่หนึ่งเลยนะคะ ที่แฟนๆเนี่ยก็น่าจะมีการคุ้นหูกันอยู่ โดยยูกิเพ็ญผกาเนี่ยนะคะก็ได้ไปร่วมร้องเพลงนะคะที่รถแห่ในตอนนั้น ซึ่งแฟนๆเนี่ยก็ต่างมีการติดตามแล้วก็เข้าไปชมคลิปกันเนี่ยอยู่เยอะมากๆ ก็จะเห็นได้ว่าเธอเนี่ยก็พัฒนาขึ้นจริงๆนะคะ รวมทั้งการร้องเพลง อย่างบนรถแห่เนี่ยนะคะ ก็จะเน้นไปแนวเพลงที่แบบว่าสนุกสนานแนวเพลงวาไรตี้นะคะ เธอเนี่ยก็ทำได้ดี แล้วก็สามารถ entertain คนดูเนี่ยได้อย่างดีมากๆ ก็ถือได้ว่าเป็นเด็กคนหนึ่งที่มีพรสวรรค์แล้วก็พรแสวงพร้อมทั้งพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะคะ เธอก็ได้เปิดเผยนะคะว่าเธอเนี่ยก็ได้ไปเข้าร่วมนะคะกับทางคณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเอง เหมือนว่าตอนนั้นเนี่ยนะคะก็จะมีการเปิดรับสมัครนะคะ เธอเนี่ยจึงให้คุณพ่อของเธอเนี่ยนะคะสมัครให้ แล้วทางคณะหมอลำเสียงวิหคเนี่ยนะคะก็ตอบรับเธอมาพอดี โดยคลิปที่เธอเนี่ยนะคะส่งไปให้ทางคณะหมอลำเสียงวิหคดูเนี่ยก็เป็นคลิปที่เธอออกรายการไมค์ทองคำแล้วก็ซูเปอร์เทนนั่นเองนะคะ ก็เลยทำให้เธอเนี่ยได้รับเลือกนะคะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของคณะหมอลำเสียงวิหค ก็เรียกได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่มากความสามารถจริงๆนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยนะคะเราก็ได้เห็นเธอเนี่ยนะคะอยู่ในคณะหมอลำเสียงวิหคในตอนแรกเนี่ยก็ยังไม่ได้เป็นนางเอกนะคะ ก็ยังรำเป็นตัวลูกอยู่นะคะในตอนนั้น ซึ่งแฟนๆเนี่ยก็ต่างเอ็นดูแล้วก็ชื่นชอบเธอนะคะ ด้วยความที่เป็นคนหนึ่งที่มีความสามารถมากจริงๆ แล้วก็อย่างที่เราทราบกันดีนะคะ ว่าปัจจุบันเนี่ยเธอก็ได้เลื่อนขั้นนะคะ กับการมาเป็นนางเอกนะคะ ในวัยอายุเพียง สิบสี่ ปีเท่านั้นก็ถือได้ว่าอายุน้อยมากๆกับการรับบทนางเอกหมอลำนะคะ แต่ว่าเธอเนี่ยก็สามารถทำได้ดีนะคะ แล้วก็เห็นถึงพัฒนาการของเธออยู่ตลอดเลย รวมทั้งอีกสิ่งหนึ่งนะคะ ที่แฟนๆเนี่ยมักจะมีการชื่นชมแล้วก็พูดถึงเธอก็คือเรื่องของความสวยของเธอนั่นเองนะคะ เพราะว่าเป็นคนหนึ่งนะคะที่ยิ่งโตก็ยิ่งสวยมากๆ แล้วตอนนี้เนี่ยนะคะ เธอเนี่ยก็เรียกได้ว่าอายุใกล้ที่จะเข้าอายุ สิบห้า ปี ก็คือจะเป็นวัยนางสาวแล้ว เราเนี่ยก็ได้เห็นถึงความสวยของเธอที่แบบว่าเพิ่มขึ้นอยู่ตลอดเลยนะคะ รวมทั้งความสามารถ เพราะว่าเป็นคนหนึ่งที่ไม่หยุดพัฒนาตัวเองนะคะ อย่างปัจจุบันเนี่ยเธอก็เรียกได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่พัฒนาตัวเองในเรื่องของการร้องการแสดงบนเวทีอยู่ตลอดนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่มุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจจริงๆ จนทำให้เธอเนี่ยนะคะ ประสบความสำเร็จ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ถือได้ว่ามีผลงานที่แบบว่าหลากหลายมากๆเลยนะคะ ทั้งผลงานเพลงที่ได้ไปร่วม featuring ต่างๆนะคะ หรือว่าจะเป็นการออกรายการ หรือว่าจะเป็นการแสดงที่คณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเองนะคะ ยังไงก็ สามารถติดตามเธอได้นะคะ และนี่แหละค่ะก็เป็นการรวบรวมนะคะ เอารูปภาพของเธอตั้งแต่เด็กๆเนี่ยนะคะ มาจนถึงปัจจุบันเลยทำให้แฟนๆเนี่ยนะคะ ได้เห็นถึงพัฒนาการของเธอนะคะสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนะคะ ที่เราเนี่ยได้มาพูดถึงกันก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ